นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะณโอกาสบัดนี้ เราจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องสอดสงองค์ศรัทธาบารมี ที่เราท่านนิสราธานบดีทั้งหลาย ได้ตั้งใจกันมาประกอบบุญกุศลสร้างบุญญาราศี เราพุทธบริษัททั้งหลาย ผู้มีจิตขนขวายตั้งใจประกอบคุณงามความดีกันมาโดยตลอด โดยเฉพาะทานนามัย คือบุญที่เราตั้งใจให้ผลของทานนั้นเสด็จประโยชน์ต่อใจของเรา ส่วนทานที่เธอตั้งใจสละละลงไปเพื่อกำจัดสิ่งที่เป็นความชั่วในใจของเธอที่เรียกว่าความโลภ ทำทานเพื่อการพ้นจากความทุกข์อย่างเดียวเราไม่ได้ทำทานเพื่อต้องการที่จะเวียนว่ายตายเกิดกลับมาอาศัยผลของทานที่จะมีความสุขในความเป็นมนุษย์อย่างนี้ต่อไปในภพหน้าชาติหน้า จาคะคือการให้ของเราไม่ว่าเราจะให้คนก็ดีให้สัตว์ก็ดี ล้วนแล้วแต่มี อานิสงส์ผลของความดีปรากฏต่อเราแน่ แต่เราไม่ต้องการผลของอานิสงส์เพียง แค่ความสุขเล็กๆน้อยๆเราต้องการผลคือใจของเราเอาชนะ ความโลภของเราในใจ โลภที่ไม่อยากได้ ทานอย่างเดียว หากเราจะเกาะเกี่ยวรั้งในการทำแต่ทานอย่างเดียวแต่ใจของเราไม่เปลี่ยนไปด้วยความเมตตากรุณาด้วยการฝึกด้วยการรักษาข้อปฏิบัติอันมีศีลสิกขา มันก็ยากที่จะทำให้ทานของเรานั้นมันเต็มที่ในการที่จะให้ลงไป เพราะถ้าเราให้โดยไม่มีอารมณ์หวังที่ปรารถนาให้คนก็ดีสัตว์ก็ดีมีความสุขมันไม่กลับมาให้เธอชุ่มชื่นใจ ในความที่มันไม่ชุ่มชื่นชื่นใจอย่างนี้คือไม่เกิดปิติไม่เกิดความอิ่มใจโอกาสที่เราจะสงบใจลงไปในการฟังธรรม สงบใจลงไปในการเจริญสมณธรรมมันก็สงบได้ยาก ใจของเธอถ้าเราไม่เพียรพยายามที่จะรักษา อารมณ์ทรงไว้ซึ่งความเมตตาและกรุณาด้วยการกำหนด ใจของเราว่า ในสิกขา โดยเฉพาะศีลห้าและกรรมบถสิบ สิ่งเหล่านี้จะเป็นตัวกำกับกำกับใจของเธอว่าเธอจะไม่ยอมเผลอพลาดให้ใจของเธอขาดซึ่งความเมตตา ขาดซึ่งความกรุณา เพราะถ้ามันขาดในสองอารมณ์นี้เมื่อไหร่เธอจะมีความฟุ้งเธอสังเกตเอาเถอะ ถ้าเธอไม่ชอบใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเธอจะไม่หยุดคิดเลย เธอจะคิดเป็นเหตุเป็นผลเธอจะคิดว่าเธอถูกเธอจะคิดว่าเขาผิดอยู่อย่างเงี้ยเขาผิดเราถูกเขาผิดเราถูก เธอจะวนเวียนอยู่ในสมองเธอเป็นอารมณ์ฟุ้งเขาเรียกว่ามันเกิดจากอารมณ์ที่ปฏิฆะ ทั้งๆที่เธอก็มีใจที่หยิบยื่นให้กับคนเหล่านี้แต่ว่าเธอไม่ได้ให้เพราะความเมตตา เธอไม่ได้ให้เพราะความกรุณา เธอให้เพราะเธออยากให้เฉยๆ เธอให้เพราะต้องการให้เขาเน่ะ ได้เอาของเราไป แล้วก็ยินดีกับการที่เธอได้ให้ อย่างน้อยเขาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเมื่อเธอได้ให้เขาไปแล้วหรือมีถ้อยคำวาจาที่ทำให้เธอรู้สึกว่าดีขึ้นเช่นเขาชมเธอ เขายินดีในของที่เธอให้แล้วเขาก็พูดวาจาไพเราะกับเธอ ถ้าสิ่งเหล่านี้มันกระทบใจเธอ อารมณ์เธอก็คงไม่ฟุ้ง แต่เธอก็จะหลงไป แต่ถ้าคำถ้อยคำใดๆมันไม่เป็นที่ดังใจที่เธอปรารถนา เธอก็จะมีความฟุ้งซ่านตลอดเวลา อาการอย่างนี้มันเกิดขึ้นได้ในในขณะที่จิตใจของเธอแม้กระทั่งอยู่ในระหว่างทำความดีนะ ไม่ได้ทำความชั่ว ดังนั้นเวลาเธอนั่งสมาธิหรือกำลังเจริญจิตตั้งอารมณ์ให้ว่างจากอารมณ์ความคิดชั่วก็คือช่วงเวลาที่เธอทำความดี อารมณ์ฟุ้งเหล่านี้มันก็จะผุดขึ้นมา เรื่องราวของคนนั้นเรื่องราวของตอนนั้นเมื่อมีเรื่องราวกระทบใจของเธอแบบนี้มันก็จะ ตีรวนขึ้นมาให้ใจของเธอไม่สงบง่าย การฝึกจิตที่เราไปเพียรพยายามที่จะระมัดระวังข้อปฏิบัติของเราโดยเฉพาะศีลสิกขานี่แหละ มันเป็นการฝึกให้ใจของเราทรงพรหมวิหารสี่ไม่ให้บกพร่อง นั่นคือผลของการปฏิบัติของเธอว่าเธอไม่บกพร่องในเมตตาไม่บกพร่องในกรุณาของเธอ และเธอก็จะไม่บกพร่องในการเจริญมุทิตาคือความยินดีในความสุขหรือความดีของคนอื่นเขาด้วย แถมเธอก็จะมีอารมณ์ที่ไม่ฟุ้งซ่านสงบเห็นสัจธรรมความเป็นจริงได้ง่าย คือยอมรับกฎของความเป็นธรรมดาได้ไม่ยาก ผลก็คือใจของเธอก็เจริญสมาธิจิตเมื่อไหร่ก็ได้ นั่งเดินยืนนอนตอนไหนเธอก็สามารถรักษาอารมณ์ที่มันสงบว่างจากอารมณ์ปฏิฆะได้ ว่างจากอารมณ์ที่เธอหมกมุ่นในความอยากได้ทั้งหมด หมายความว่าใจของเธอก็จะว่างอารมณ์ที่เธออยากได้ของคนอื่น มีแต่จิตคิดที่จะอยากให้ แล้วก็เหลือไว้ซึ่งอารมณ์ที่เธอไม่มีความฟุ้งซ่านในสิ่งต่างๆที่เคยกระทบใจและไม่ชอบใจมันก็สงบราบคาบ เพราะมันถูกกำจัดไปแล้วด้วยความเมตตาและกรุณาของเธอในการรักษาศีล อารมณ์จิตเมื่อมันว่างทั้งสองอารมณ์ โดยเฉพาะอารมณ์ปฏิฆะเราก็ไม่กวนใจเธอ อารมณ์ของความอยากได้คือความโลภก็ไม่กวนใจเธอโกรธก็ไม่กวนใจโลภก็ไม่กวนใจเธอก็แสดงว่าอารมณ์ของความหลงของเธอก็น้อยลงไปมากแล้ว เมื่ออารมณ์หลงมันน้อยลงไปความว่างของจิตใจที่มันปราศจากความชั่วทั้งสามประการคืออารมณ์โลภโกรธหลง ปัญญาญาณคือความรู้ยิ่งในใจของเธอเวลาคิดอะไรเห็นอะไร มันจะเกิดความเข้าใจในสัจธรรมความเป็นจริงอย่างไม่สงสัย คำว่าญาณอันเป็นเครื่องรู้ที่ว่ารู้ยิ่งเนี่ย มันจะทำให้เธอหมดวิจิกิจฉา คือความลังเลสงสัย มันหยุดคิดไม่ต้องคิดต่อแล้วนี่คือความจริงใช่อย่างนี้แหละนี่ถูกต้องดีแล้วแล้วมันก็เชื่ออย่างนี้ตลอดไปเลยไม่ต้องคิด ว่าจริงหรือว่าไม่จริงใช่หรือว่าไม่ใช่ไม่ต้องกลับมาทบทวนแล้วทบทวนอีกเพื่อใจเราเชื่อ ญาณอันประกอบด้วยความรู้ยิ่งอย่างนี้แหละมันจะทำให้เธอหมดซึ่งวิจิกิจฉา เธอพยายามสังเกตเอาไว้นะ ความรู้ที่เกิดขึ้นในใจของเธอกับความรู้ที่เธอจำเข้ามาเนี่ยมันต่างกันต่างกันกันตรงที่ว่าผลของวิจิกิจฉายังมีอยู่หรือไม่ ถ้าเธอต้องทวนไปทวนมาทวนมาทวนไปเพื่อทำให้ใจของเธอเข้าใจแสดงว่าเธอใช้ความรู้จากการจดจำ เธอไม่ได้เกิดความรู้จากการที่เธอว่างจากอารมณ์ความชั่วอย่างที่กล่าวมา ถ้าจิตใจของเธอฝึกละความชั่วอย่างที่กล่าวมาจนมันทรงตัวได้ดี ความรู้ยิ่งในใจของเธอก็จะผุดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นั่งเดินยืนนอนไม่ต้องตั้งท่าตั้งทางอะไรเลย เรื่องอะไรกระทบใจเธอตากระทบรูปหูกระทบเสียง จมูกกระทบกลิ่นลิ้นกระทบกระทบรสนึกกายสัมผัสจิตกำลังคุ้นคิดเรื่องอะไรก็ตามที ไม่ว่ามันจะโดนกระทบในทางใดทางหนึ่ง ใจที่เธอมันฝึกจนว่างอารมณ์ทั้งสามประการได้อย่างน้อยมันก็ไม่กินใจเธอแล้วล่ะ ความโกรธก็ไม่กินใจเธอ ความอยากได้ทรัพย์สมบัติ หรือของใครเธอก็ไม่มีในใจของเธอ อารมณ์ที่มันว่างปราศจากความชั่วอย่างนี้มันทำให้ญาณอันเป็นเครื่องรู้มันเกิดขึ้นได้เสมอ เขาเรียกว่าพร้อมที่จะเกิด พร้อมที่จะทำให้เธอนั้นเชื่ออย่างหมดใจ โดยไม่ต้องลังเลสงสัยในสิ่งที่เธอกำลังคิดและพิจารณา เมื่อไรที่มันหมดวิจิกิจฉาคือลังเลสงสัยไปได้เธอจะรู้สึกว่าความสุขที่เกิดขึ้นในใจของเธอมันเป็นอย่างไร ความสุขอย่างนี้เขาเรียกความสุขอันเกิดจากความสงบแล้ว สงบจากความไม่ต้องกระตือรือร้นที่จะหาเหตุหาผล ที่จะหาคำตอบเพื่อใจของเธอระงับสิ่งที่เป็นความทุกข์ในใจของเธอได้ เพราะว่าผลแห่งปัญญาญาณที่เกิดขึ้นในระหว่าง ที่จิตใจของเธอมันว่างจากอารมณ์โลภโกรธหลงนั่นแหละมันมีผลใหญ่ ในการปฏิบัติไม่ว่าทานศีลและภาวนาจึงต้องดำเนินไปด้วยกัน ถึงพร้อมไปด้วยกัน จะทำอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ พระพุทธเจ้าสอนให้เราให้ถึงพร้อม ถึงพร้อมด้วยการดับแล้วซึ่งความชั่วถูกไหมล่ะถึงพร้อมด้วยการทำความดี ถึงพร้อมด้วยการรักษาอารมณ์ใจของเราให้ว่างจากกิเลสตัณหาคือทำใจให้มันผ่องใส เธอจึงจะสามารถบรรลุธรรมได้ หรือเข้าใจในคำ สอนของพระพุทธเจ้าที่ทรงกำลังแสดงถึงสัจจะวาจาอันเป็นความจริงและเธอก็เห็นจริงตามนั้น นั้นเวลาที่เธอปฏิบัติกันไม่ว่าตอนนี้หรือว่าเบื้องหน้าสิ่งที่เธอต้องเพียรจำไว้ว่าเราต้องทำทั้งสามอย่างให้ถึงพร้อมไปด้วยกัน ตั้งใจอยู่ในใจเรา เพียงพระจะไม่ได้บอกว่าอ้าวตอนนี้โยมตั้งใจรักษาศีลนะไม่ต้องให้ท่านมาบอก เราตั้งใจของเราว่าตอนนี้เรามีจิต กระทำทานด้วยความเมตตา เราไม่มีจิตเบียดเบียนคนและเบียดเบียนสัตว์เลยเราไม่ปรารถนาจะประทุษร้ายคนและสัตว์ให้เดือดร้อนภายในเวลานี้ของเราเลยเราต้องการให้บุญของเราตอนนี้มันเต็มไปด้วยความสงบภายในใจของเราที่มีความเมตตาและกรุณาเป็นเหตุ เธอก็ตั้งใจของเธออย่างนี้และยกทานของเธอขึ้นมาตั้งมโนปฏิฐานแน่วแน่ว่าขอผลของทานที่เราเนี่ยมีจิตใจเปี่ยมด้วยความเมตตาและกรุณา ปรารถนาที่จะบูชาคุณขององค์เสด็จพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ขออานิสงส์ของเราจงพึงบังเกิดให้เรามีดวงตาเห็นธรรมเธอก็ว่าของเธอไป เธอก็ถวาย พอน้อมใจถวายเสร็จพระก็เอากล่าวอนุโมคาถา ว่ายถาสัพพีท่านก็ว่าของท่านไป แต่ในความเป็นจริงแล้วพระก็จะสอนเธอว่าการตั้งใจทำทานของเธอเป็นบุญใหญ่ ทานของเธอจะทำให้เธอมีความสุขในเบื้องนี้แล้วก็เบื้องหน้าแต่ถ้าเธอเกิดมาก็ยังมีทุกข์จากขันธ์ห้า ท่านก็จะแนะนำเราแบบนี้ในเมื่อถ้าถ้าเธอต้องเกิดมาทุกข์อย่างนี้อีกเธอจงทำทานเพื่อการไม่กลับมาเกิดเถิดจงตั้งใจว่าขอผลของทานเหล่านี้จงทำให้เลยต้องทำให้เรานั้นสิ้นทุกข์ดับสิ้นเชื้อไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไปในภพหน้าชาติหน้า เมื่อเธอฟังอย่างนี้เธอก็ไม่สงสัย เออจริงของท่าน พระท่านพูดจริงนะเราเกิดมามันก็เท่านี้เกิดมาแล้วต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายแล้วก็ต้องมาเจอสิ่งที่บีบคั้นจิตใจของเราไม่ได้ทำให้เราพ้นจากการ มีทุกข์ได้เลยถ้าภพหน้าชาติหน้าเกิดอีก ต่อให้เราจะทำทานด้วยทรัพย์มากกว่านี้ หรือทำทานในสมัยที่องค์เสด็จพระชินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนชีพอยู่ มีเหล่าสาวกขององค์เสด็จพระบรมครูเป็นเรือนหมื่นเรือนแสนที่นั่งรับทานของเธอ แล้วเธอจะทำทานเท่าไหร่ก็ได้เพราะเธอเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ แต่สุดท้ายทานของเธอที่เธอตั้งใจเพียงเท่านี้โดยไม่ได้คิดตึกแต่ตองพิจารณาว่าโทษของการเกิดมันทำให้เราเป็นทุกข์ขนาดไหน แล้วเมื่อไหร่เธอจะพ้น มันก็ไม่พ้น นั้นการทำทานอย่างเดียวถ้าเราไม่สงบจิตสงบใจเพื่อระงับสิ่งที่เป็นความชั่วโดยเฉพาะอารมณ์โกรธที่มีจากปฏิฆะคือความไม่ชอบที่เธอกระทบและเธอยังเก็บเอาไว้ในใจของเธอ หรือแม้กระทั่งใจของเธอยังไม่ว่างจากความหลงไหลใฝ่ฝัน ยังไม่สงบระงับลงไปบ้าง สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดผลอะไรต่อการที่เธอได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้า เดี๋ยวเราก็กำหนดใจใหม่ว่าตั้งแต่ตอนนี้ถึงตอนนั้นเราก็จะรักษาใจของเราอย่างนี้ ให้ทรงไว้ทั้งจาคะให้ทรงไว้ทั้งศีลให้ทรงไว้ทั้งการทรงเนกขัมมะ หมายความว่าทรงใจของเรานั้น ไม่คิดอะไรที่วุ่นวายจนเกินไปจนลืมความตาย เธอลงมือปฏิบัติอย่างนี้ เอาจริงเอาจังมันคงได้ผลนานแล้ว ถูกไหมล่ะ มันไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดผลไม่ได้เพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสแล้วว่าเธอทำอย่างนี้เกิดผลแน่ ถ้าเรารักษาใจของเราเอาจริงเอาจังกับมันสักหน่อย แต่ถ้าเราปล่อยมันไปตามลมตามแรงหมายว่าลมมาก็เย็นด้วยลมไม่มาก็ร้อนไป หมายความว่ามีคนเข้าปรารภเรื่องของคุณทานเราก็เอาด้วย ถ้าเขาเงียบเราก็เงียบด้วย ถ้าเขาไม่ทำอะไรเราก็ไม่ทำด้วย ใจเราก็ไม่ได้คิดจะจะกระตือรือร้นหวังผลของการให้ทานรักษาศีลหรือตั้งใจเจริญภาวนาเพื่อความดับสิ้นทุกข์ที่ไม่ต้องการกลับมาเกิด นั้นการปฏิบัติ เราจะพยายามเพียรพยายามช่วยเหลือกันให้การ การรักษาใจในการทำความดีของเธอทุกคนเนี่ย บีบรัด เข้ามา ก็งวดเข้ามา วิรัตใจของเราให้มีความต่อเนื่องให้มากขึ้นกว่านี้ เราถึงจะเห็นว่าผลของความดีที่เราได้ทำมันเป็นผลได้ แต่ถ้าเราปล่อยให้ใจของเรายังเป็นอยู่อย่างนี้เรื่อยไปเราจะไม่ได้ผลอะไรเลย ก็เหมือนชาติก่อนๆที่ผ่านมาแล้วนับเป็นอสงไขยกัปก็ได้เท่านั้น นั้นที่สุดแห่งการที่เราได้แสดงพระธรรมเทศนา ก็ขอให้เหล่าพุทธบริษัทผู้มีความตั้งใจปฏิบัติและมีศรัทธาต่อองค์เสด็จพระทรงสวัสดิโสภาค จงพากันจดจำและ คิดทบทวนพิจารณา ถ้าเห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติเธอก็กำหนดใจของเธอทำอย่างเอาจริงเอาจังลงไป เพราะผลทั้งหลายเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับใครนอกจากตัวของเธอแต่เพียงผู้เดียว ก็ขอให้บุญความดีที่สะสมกันมาจงเป็นเครื่องปกป้อง สิ่งที่เป็นอุปสรรคที่จะมาขัดขวางความคิดความจำของเธอความรับรู้ของเธอ ปกป้องสิ่งที่จะเป็นอันตรายต่อการถูกยุยงส่งเสริมไปในทางที่คิดเห็นไปทางที่ผิดไม่ตรงตามที่พระพุทธเจ้าสอนของเธอ ขอให้สิ่งเหล่านี้จงอย่าก้าวล่วงเข้ามาประทุษร้ายในใจของเธอได้เลยแม้ชั่วขณะจิตหนึ่ง เวลาหนึ่ง บุญกุศลใดๆที่ทำกันมายาวนานหลายชั่วอสงไขยกับได้บำเพ็ญกุศลบุญญาราศีติดตามพระเดชพระคุณครูบาอาจารย์คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระราชพรหมยานวัดท่าทรงเป็นที่สุดก็ขอบุญส่วนนี้ที่เราได้ทำตามพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ทั้งหลายจงบังเกิดเป็นผลตามที่เราตั้งสัตยาธิษฐาน ตามความปรารถนาณบัดนี้จงปรากฏแก่เธอตลอดไปจนกว่าเท้าของเธอทั้งหลายจะได้ก้าวถึงซึ่งนิพพานในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้